มาครับเสกสรรมานี่ไม่ได้ออกสนามเลยครับนี่เกมที่4เลยครับ FC ครับเกมที่5เลยครับเสกสรรครับ มาดูครับเกมนี้เขาต่อ 2-1 ครับเสกสรรเสิร์ฟขาขวา แต่ข้ามหัวกับแปรครับ ฝั่งนู้นข้ามฟรีครับผม ก็ ไลฟ์สดให้ FC ได้รับชมเฉยๆเนาะ ครับ 3-0 ครับ FC ครับ เตะครับโอ้โหดูครับลูกนี้ครับน้องบีนะครับผม บีบางว่าครับ ดูครับฝั่งนู้นข้ามฟรีไม่ข้ามครับลูกเสิร์ฟครับ3-0ครับ FC ครับ0-3ไม่ข้ามอีกแล้วครับ3-0ครับ โอ้โหครับลูกนี้ครับดูครับลูกเตะครับ ไม่ข้ามอีกครับ3-0ครับเสิร์ฟขาขวานะครับ ก็แล้ว ดีครับลูกนี้ครับดีมากครับ อะไรเป่าเหลืองล่ะ ได้คู่แล้วยัง โอเคโอเค เอาเงือก่อนเดี๋ยวไม่เล่น หัวครับข้ามหัวครับข้ามหัวครับเอาใครทำครับญาติกันครับเร็วทันไหม โอ้ย ฝั่งโน้นครับมัน ไม่เข้ากันครับสับหน้าสับหลังครับ โอ้โหครับเตะดีครับ0-3ครับ ข้ามเลยครับข้ามเอ้า โอ้นึกว่าข้ามยังไม่ข้ามอีกครับ รับลูกเสือปลาหมันไม่ได้ เสกเมื่อกี้ครับรับลูกเสือปลาหมันไม่ได้ครับ ไม่ข้ามไปเลยครับยังไม่ข้ามเลย3-0ครับ เอาครับ ยังแต้มไม่ขึ้นนะครับ เสิร์ฟยังไม่ข้ามครับน้องบีครับ เอาไม่ข้ามไปแล้วครับ มันยังไงครับ ทางแล้วครับ โอ้
เสกผมไม่ได้นะ ผม รับไปสมัยนี้เด้อ
ครับยกครับ
เตะแฮง เตะดีเลย ไปชมเก็บละ
0-3ครับ
ไม่ได้บอกเอา เกี่ยวเลยเว้ย เตะ
เตะดีครับ
เตะดี
กันเล็กหน่อยนักเรียนเนาะ
มอไหน
เทียบทนเลย
เรียนเทียบทน ตอนนั้นแกจะเตะเหรอ เตะเรื่องไหนเหรอ ฮะ
ดีครับ
ตอนนั้นแกจะเตะที่แล้วก็เตะ เรียนไหน ผมสองคนอ่ะ
1-3ครับ
แล้วผมเสียคนเดียวอีกอ่ะ ผมไม่ได้ดี ดีไม่เสิร์ฟด้วย
โอ้2-3นะครับ
เสิร์ฟยังพอ
ได้ เอาละ3 เท่าครับ โอ้ยดีครับลูกนี้ครับ 4-3แล้วครับ โอ้ยเสิร์ฟดีครับตัดขวา โอ้โหมองมาทางนี้ไม่ได้เลยครับ กลับไม่ได้ครับ เตะแต่ก็ครับ เต็มข้อเต็มหลังเท้าเลยครับ
เฉยๆก็ตี
มันขึ้นงามมันขึ้นดีเตะดีจ้ะ
เตะแบบมูมีนะ เตะ ม้วนเต็มรอบ
แม่น
เต็มเลย
ดูดิเตะบิดเอวอ่ะ
5 ปี ไม่เลิกเล่นนะ
โอเคโอเคคือกัน คือเก่าเลี่ยมเก่า เอาแล้ว6-3แล้ว 6-3
เกมกล้าเสิร์ฟ เริ่มกล้าเสิร์ฟ เริ่มกล้า เกมกล้า
3-6ครับ เอาเดี่ยวเลยครับวันนี้ ออกนะครับนี่ถือว่าเป็นตะกร้อเดียวเลย
แกไปบอกเต้ดิ
4-6ครับ ยาก ก้อนตะกร้อเดียว เสิร์ฟเส้นเดียวลากเลย ลงหัวก้อยหัวก้อย
บอส ไอ้ได้ราคาเขาแก้ แบ่งกันบ่ได้ บ่ได้ ไอ้แบ่งกันมาเที่ยวคนละร้อยเอง
เจ้าอยู่ซื้อเจ้าน่ะสมตัวสวยน่ะนะ
เดินงานผมเป็นกับผมการเลย
ไปแล้ว
ต้องคอยไปเดินงาน
พิเศษยาก พิเศษยาก เราเพื่อนเราดี รับเท่ ได้มา
ครับ5-6แล้วแต้มครับ
ข้อแตกง่ายนะ ข้อเสียง่าย
5-6ครับ หลังแล้วครับถึงไหม เอาครับไม่ได้ครับ
เออประยุทธ์รอแล้วประยุทธ์รอแล้ว
ประยุทธ์รอครับประยุทธ์ยังจะแก้นะครับ6 เท่าแล้วครับ FC ครับ หล่นแล้ว เสียเลย
บอกกินเรียกนี่แล้วประยุทธ์ต่อเลยเนาะไปเดี๋ยว
6 เท่า ออก
ประยุทธ์รออยู่
วาสนาเว้ย
ฮะ เอากลับบ้านเพื่อน เอาก่อนบ้าน ไม่ไหว
ดีมาก
ตึม
เตะ
ปาดโอ้โห ป๊อกเดียวคือเคยเด่นอยู่พวกสวนปัดไปหลด
ออกมามามาเก่งไหม มาแล้วมาทุกวันเกินสาธร มาทุกวันเกิน ไปที่อื่นมั้ง
ไม่ได้ไปที่อื่นไม่มีที่เตะหรอก สาทรนี่ได้เตะแล้ว
นอนอยู่ห้องมั้ง
เออได้ถ้านอนอยู่ห้องก็ได้
มาทุกวันสาธร
แต่รุ่นนี้กล้านอนเหรอเนี่ย ตกบ่ายก็อยากแล้ว หลบเป็นแถบเลยครับลูกนี้ครับ
แรงจริงๆเลย
6-6ครับ FC ครับ
แต่ดีแต่มันยังนิ่งลูกนิ่งลูกเปิดมันยังมาปล่อยอ่ะ เออ
โอ้ยเตะได้เลย
เตะดี
คือลูกอยู่กลางๆยกได้มีคนเปิดให้ยกได้เลย
กลางเน็ตมันก็เตะได้กลางสนาม
จะได้เลย ข้ามไม่ได้
ไม่ได้
ข้ามไม่ได้
ทำไม่ได้ครับ
ข้ามแปรได้แต่ข้ามรองเท้าไม่ได้
คนนั้นข้ามแปรกับหรือไงไม่รู้อ่ะ
แปรได้อะ
อ๋อข้ามแปรได้ห้ามอ๋อข้ามคนเดียวนะครับ
ข้ามคนเดียว มันรุ่นลูกสองนี่
เตะเลยครับ
มันลูกสองไม่ใช่ลูกสาม
เตะงามใช่ปะ
เนียนเลย
ก็ขาดพื้นนะ
ขาดเพื่อนอย่างเดียว
ขาดพื้นอย่างเดียวเตะได้แล้วขาดพื้น
ขาดเพื่อนก็ ประสบการณ์ยังหน่อยเลย
ขาดพื้นขาดพื้น
อันนิ่งๆเหมือนพี่เสกเอง
ออกสวนแล้วแปรได้อ๋อแปรได้
ก็ แพ้ลูกแรกไม่ได้
แปรลูกสองครับ
ลูกสอง
แปรสวนลืมไปครับอ๋อคือข้ามคนเดียวครับยกล้นแปรได้ลูกสอง
แมน
โอเคโอเคครับ
อันนี้
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ได้ไหมคราวนี้ได้ไหมบึ้ม
เหลี่ยมฟรีก็เหมือน เหลี่ยมหัวแปร หรือว่าลูกแรกขึ้นลูกสวนก็บอก แต่จริงข่าวฟรีได้นะแต่ว่าเขาเสกอะไรอยู่
แล้วสองเหลี่ยมสองเหลี่ยมขวัญ ตามพี่เหลี่ยมหนึ่งปอกเดียวเหลี่ยมหนึ่ง
ไอ้วินบ่มาไหม
บอกเอาสองสองไง
สองทำนี้เลยดิ
ซ่อมให้ นี่ไปซ้าบักตั้มเนี่ยบักตั้มมิตรหามเตะอย่างเดียวเลยบักตั้ม มันเตะเบิดคืนแล้ว
กำลังใจเขาเฉย
โอ้วาดขาดีเลยเนาะ โอ้เตะดีว่ะ
เท่าไหร่แล้วกันเนี่ย
6 เท่า โอ้ย 7-6 แล้ว หยอดทันไหม
เฮ้ยเด็ดเกินไปแล้ว ระเบิดลง
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อยแล้วนะการออกวางเรียบร้อย
ขอจะยกสูงไว้คือตายเลยครับ
มันยกได้เรียบร้อยอ่ะ
เสร็จแล้วกู จะได้หรือเปล่าเกมนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่ได้ใจ
อย่า
เจ้าไม่เสียหายดอกเขาเนาะ
เขาไม่ได้เสียหาย
อย่าลืมนะไอ้ตัวเล็กมันเริ่มเตะดีแล้วนะ มาวันแรกเตะไม่ได้เตะไม่ได้เลยวันแรกอ่ะ
เดี๋ยวโอ้ยว่าจะยกสูง
เตะแต่เน็ตอย่างเดียว
แกมันไม่ชอบมา
เตะดีอยู่กับที่ตัวจบเขา แต่ว่าปัญหา
ไว้แจ้แล้วขามคอยเตะให้เลย
ไป
พอมันยกบักเสีย
อีกแล้วเจ้าน่ะหากินแล้วจะ
บัก เอาไอ้อ้วนยกเนี่ยเอา
เจ้าไปยกไปเอาไอ้อ้วนยกนี่เอาดูถามให้
เนี่ยนะมันข้ามกับผาน่ะ
โอเค
เห็นเขาโจมตีปุ๊บชี้ใส่แป๊บๆเลย
ก็ พี่หมอยังไม่ผ่านเลยพี่หมอยังอยู่นู่นน่ะสบายเลย โอ้พันพี่หมอบอกเหนื่อยไม่ออกเลยเอาหัวไปแลกตี
บ่เอาดอก
ยับข้างนอกอีก
บ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว
โอ้เป็นอย่าง
เจ๊ดีไปหนาเว้ย
ไปยับข้างนอกอีกนะ
เตะ10 ลูกเขาเกี่ยวอยู่8 ลูก
ว่าจะมาแพ้เขาค่ะแล้วเจ้าถามปาเตี้ยไปยัง
บ่แล้วว่าข่อยยกมาได้เอง
มาเลยทำกันตัวยกทำกันเดี๋ยวปฏิกาเนี่ยเขาไปยับผมไม่ได้คุยหรอกแต่น้องเจ้าเนี่ย มาโดน
<laughs> ที่จริงก็ยกดีได้พอแย่แล้วตั้งขาว่าเป็นเนาะก็ขาว่าได้เนาะ
ไป
นั่นว่า ก็ยกได้ซ้ำนั่นแหละก็ยกถือว่ายกดีแล้ว
บอกตัวยกอีกเท่านึงอ่ะ บอกให้
เตะได้เด่นน่ะเบิ้งไปยังคุณน่ะ แม่ง
ก็ยังหมุนแล้ว
เอาเสิร์ฟยังไงจะได้กินเขากันเนี่ย
สืบหวยเนี่ย
โอ้ขอสูงไว้เตะเลยขอสูงไว้เตะเลยไม่เอาแล้ว
เตะดีมากเลย เพราะถ้าไม่เตะพลาด 8-6 นะ
แต่เสิร์ฟเบิร์ดนะน่ารีบนะ เสิร์ฟเบิร์ดทุกคนเอานะซ้อมให้นะ เสิร์ฟเบิร์ดโตยกไอ้เฮาแลกขางกับมึงหน่อยเฮาจะแลกขางกับมึงหน่อย ถ้าเสิร์ฟเบิร์ดทุกคนเนี่ยแจ้ เสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนนะ
นี่บอก
เขากับรีบบางนี่ยกก็เป็นเนี่ยบักเสกมันยกดีบ่บักเสกดอก มันมาเป็นตัวชง
ตัวเขา
ตัวเขา พี่เสิร์ฟเขาใส่กันบ่ <laughs> ว้าย เดี๋ยวก่อนลูกเดียว โอ้หมุนอยู่หัวเน็ตเลยว่ะ โอ้หมุนอยู่หัวเน็ตเลย
คลิปนี้น่าดูมากเลย
หมุนอยู่หัวเน็ตเลยลูกนี้
เกรด อายุยังเด็กน้อยเลยแต่ว่าเตะระดับเกรดใหญ่เลย
เคยแลกข่างมันเดือนหนึ่งได้แพ้ไฟกับปีศาจ
เจ้าแพ้
ว่าแพ้ไหนบ้างมันเตะไป
เตะดี แต่ว่าหน้าปีศาจเรายังยาก
เด็กหน่อยเนาะยกขึ้นมันเตะตุ่มเตะมันเตะอย่างเดียวบ่เห็นลูกอื่น แม่นบ่เตะมันก็สลับขาปาดเดี๋ยวมันโดดสูงอ่ะมันเอาเลยหลงไง
ปาดแบบเต็มรอบอ่ะ
ย่ามยัง
ปาดสลับขาเต็มรอบ
อะไรนี่ทุ่มเดียวเอง ทุ่มเดียวเอง ทุ่มเดียวเอง
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่8-6นะ FC ครับ มาครับ เสกสรรต่อ 2-1 นะครับเป็น น้องบีนะครับ
เอาไงเสียบ
น้องบีข้ามคนเดียวนะ เหลี่ยมนะ เสกสรรเสิร์ฟขาซ้ายข้ามหัวกับแปรครับ มาดูครับเสกสรรจะเอาหรือเปล่าครับเกมนี้ครับ 6-8 ครับ FC ครับ ดูครับโอ้โห
ใช่
แล้วชงได้เด้
เฮ้ย
ได้ตายลูกนี้
สวยแล้วเสกสวยแล้ว
นั่น 9-6
มาเนี่ย มีลูก
ลูดเขาให้เสมอเนี่ย
เนี่ย
คือไหลน้ำหนักแข้งเขาให้เลย
รุ่นนั้นไปแข่ง
ลูดน้ำแข้งให้เลยเพราะว่าเตะกับพม่าเถียงหลายก็เลยเอาตามพม่า ตากันแปรไหลกันมาหอนของเขาบ่ได้ ตากันอยู่ช่วงไหนแข้งให้เบิด
เอาสิได้เงินคน 200 ว่าบัด
เตะมันตีว่าขึ้นแล้วตีจำไม่ได้หรอ
นี่เตือนมาเจ้า
ไป รีบบอกว่าห้ามเตะห้ามเตะเจ้า บึ้ม <laughs>
เริ่มเตะดีแล้วมันเตะวันแรกเตะไม่เป็นเลย้
โอ ย
เตะวันแรกเตะไม่เป็นเลยไม่เห็น
เตะดีขึ้นเยอะเลยดูดิเตะ เตะไม่พลาดเลย พลาดน้อยเลยเตะพลาด
โอ้โหได้เฉยเลย
ไปนั่งทำไมตรงนั้นที่นั่งเยอะแยะเลยตั้ม
ดูว่าขาขวานะครับเสิร์ฟขาขวาไม่ได้เสิร์ฟขาซ้ายครับ ไปหาพี่ภาพยังไงเตะเหมือนเดิม เอาแล้วติดเน็ตแล้วครับโอ้โหไม่น่าพลาดเลยลูกนี้ครับ
แล้วก็สวยเลย
สวยเลย
ไม่น่าพลาด
ว่าน่าพลาดแล้วลูกนี้
เตะมาระดับนี้ไม่น่าพลาดเลย
นึกว่าไม่พลาดนะเมื่อกี้เนี่ย
นึกว่าไม่พลาดเลย แต่ถ้าจะหยอดลูกปาดสลับขาแล้วจะกินแล้วเต็มเลยเนี่ย พี่เสกบุทันแน่นอนเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวละ ไล่สดคู่นี้แล้วก็เศร้าไล่แล้วขาดไล่แล้วเมื่อยวะ
โคตรสวยเลยวะ
ปวดขาไม่นั่งแล้ว
ต้องหาเก้าอี้มานั่ง
นี่มีแล้ว บอลไล่สดคู่นี้แล้วจะเศร้าเลยวะ
ก็มันเตะสวยดี
เอาทันไหมทันไหมเอาไปใส่ไปใส่ โอ้เอาละครับ ว่ะมันต้องให้รีบบอกถึงได้แต้มนะโอ้ถ้ารีบไม่บอกก็ไม่ได้แต้มนะเนี่ย อ๋อ เสกสรรบอกว่าเอาตอนไหนก็ได้ครับมาดูครับไปยังไง เฮ้อ อ๋อจริงๆด้วยเว้ย เอาคืออยู่คราวนี้ครับ
เออ
มา
กันนะบอกกัน
อ๋อไม่รู้อ่ะ100 เดียวก็ลุ้นอ่ะ100 เดียวก็ลุ้น
โอ้ย
พอได้ค่าน้ำ เอาไปใส่ครับ คราวนี้น่าจะจมครับจมไหม โอ้โหดีครับดีครับ
ยกได้หายอ่ะ
เออยกได้ก็หายอ่ะ ถ้าพี่เสกฉลาดเสิร์ฟเสิร์ฟ
เข้า
เปิดยาก ถ้าลูกแม่น แม่นนี่หมด ก็บอด
วันนี้ก็สู้เตะเก่งปีเลย แต่ก็เลิกเสียงครับ
ยอดเล่นดี
9 เท่ากันครับโอ้โห เสิร์ฟขาขวานะมันธรรมดาครับมันผิดเหลี่ยมครับ ไม่ได้เสิร์ฟขาข้างถนัดนะ หมุนลูกด้วยเอายังไงคอ โอ้
สภาพเกินเลย
คอยตั้มครับตั้มมาหลบนะอันตรายนะตั้มอันตราย โอ้เสกสรรเซลูกเสิร์ฟสภาพครับ
ตั้มแผลนี้ตีไหมตีไหม
ภาพ
แผลนี้เตะไหม
บางว่า
แผลแค่เตะ แผลแค่แผลเนี้ย แผลเนี้ย แผลเดียวกับเสก
ว่ากะเตะเนาะ
เตะ
บ่เตะกูเสียตีเลยแล้ว
แผลนี่แผลกับเสกแผลเดียวเนี่ย ก็นั่นไง จะถีบไหนเดี๋ยวเขาเตะบอจะถีบ
โอ้ยกะเตะแล้วเนาะ
ก็นั่นไง
เอา เดียวบ้าดิ
ไปได้เจ้าไปแล้ว
ก็ว่าเนาะเตะไปรอดบ่เตะกูอยู่เสียตีโอ้ยแต่ว่ารุ่นนี้บ่เตะได้ยังไง
เจ้าเอ้ย เมืองเนี้ยกับเมืองเนี้ยคุณเน็ตขาดเบิดหรอก เน็ตขาดเบิดแล้ว
ว่าดิ
บาเตียลงเงินไหนแค่นั้นนะ
บ่ลงหันยังไงเอา
เห็นว่า ตัว
โอ้ย วาย
แต่ก็เนี่ย เจ็บ
เสือดีหน่อยๆมันดี
เตะเขาเตะเขาเตะแค่มึง
โอ้ยกะโตเสิร์ฟขาขวาเนาะนี่บักเสียงเสิร์ฟขาซ้ายเนาะก็ว่าไปโอ้เสิร์ฟขาขวาเนาะมันไม่ได้เสิร์ฟซ้ายเนาะโตเสิร์ฟขาขวามันไปหับได้เสิร์ฟสั้นนั่นไปลงตัวได้ไงนี่
เสือผมมีเหลี่ยม
เสิร์ฟซ้ำนั้นนี่ไปเสิร์ฟลงตัวได้ไง
ว่า
ผมขี้
จะเสือขาหัวได้ฟาดหน้าบอก
เสือใต้สู้กันเสือ ขาบัวได้
เสิร์ฟขาขวาได้อยู่
ขาบัวเดียว ขาใส่เลยแล้วเลย
10 เท่านะครับ10 เท่านะ
เอ้ย
เสือมากินมันยกมาเสียหายไหม
หัวหน้า
บอเสิร์ฟต้องเสิร์ฟขาขวาเนี่ย
เนี่ย
เสือขาหัวได้สูงเลย
เพราะว่าเสกสรรก็เสิร์ฟขาขวานะอันนี้ก็เสิร์ฟขาขวา ถ้าเสิร์ฟขาซ้ายไม่ได้ยัง เอาบ่เอารู้จักกันสิ เอาบ่ เฮ้ย เอาอยู่คนละมองนี่จักกันเขาอยู่พี่นี่ อุ้ยมาทำสามดิ หลงบ่นี่หลงบ่นี่หลงดินี่หมอนี่หลงคนดินี่จำคนไม่ได้แล้ว
เวลาจำเสียแล้วไม่ท่าเขาฝากเงินจำมาเด็ด
บ่อ๋อโอเค สายแจกน้องกัน
สายแจกกันไหม
บ่สายแจกน้องกันป่านนี้ไม่คือกันนะ
สายแจกนะไอ้นี่ไอ้ภาพในบงตรงเลยเขามาหนีเบิดประมาณ30,000 30,000นะ30,000แล้ว ตั้งแต่เขามานี่เลยทีมงานเดียวกัน
อืม ที่มา
ตอนนั้น20,000กว่ามาถึงตอนนี้
ไอ้กูมาอ่ะโอ้ตั้มบอกว่าทีมงานเดียวกันครับภาพหลังสวนกับตั้มครับเพราะเป็นสายแจกทีมงานสายแจกตั้มมาก็เลยรู้จักกันนะครับ
เมื่อนั้นมือแรกกับทีมงานสายแจกเลยสนิทกัน 30,000 ได้ภาพตั้งแต่เข้ามาเนี่ย30,000 แล้ว
สายแจก สายแจกครับ
30,000นะเสียนะ
ตั้มบอกว่าไม่รู้จักกันได้ไงเพราะว่าเป็นสายแจกด้วยกัน
แล้วบางเลี้ยกับลงกับหมื่น
แล้วสายแจกด้วยกันเตะกินกันก็ไม่ได้อีกครับ
บางเลี้ยหลายๆกูเข้ามาทีมงานไม่ได้
โอ้
บางเลี้ยกินหลายกู
ตกลงเตะไหม2-1อ่ะตกลงไหม2-1อ่ะเอาไหมเนี่ย
เจ็บบอกเดียว
ไม่พักเกมหนึ่งครับพี่เกมหนึ่งมา
ไปตามเดี๋ยวดอกน้ำมวยจนเอาไปยัง
ขึ้นบ่มีสิ
ก็ตามแล้วเราไม่สบาย
ขอผมมีสภาพของพี่ซอย
เดี๋ยวบ่เตะเลี่ยมนี่ก็พลาดแล้ว
เขาลงกันไหนเขาเตะ สุดยอดเห็นมุมเขาไปย่านแต่ว่า โดนคนนั้นว่าเป็นตะกร้อเลย
เอาลูกเดียวเกมแล้วครับ FC ครับ บอกคุณ
เด็กมันพันหมดแห้งเลย
เอาเจ้าไหนก็ไปแจกพื้นอยู่แล้วเนาะยังไปแจกไก่ผู้อื่น แจกให้เจ้าของก็มันดี
เรียนไหนเรียนไหนปะ ไม่เกี่ยวอ่ะ
เออสองคนน่ะเขาปอกเดียวเขาบ่เคยเล่นมานี่ปอกเดียวเนี่ยเข้าใจปะความหมายนั่น
2-2เหรอ
2-1
เอามาเป็นตะกร้อเลย
ครับลูกเดียวเกมครับฝั่งนู้นไม่เกมนะฝั่งนี้จะเกมไหมครับมาดูครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับ
11 เท่าเหรอ
11 เท่า
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่11-11 100 แต้มครับเสกเกมไม่เกม
เอาแล้วไม่เกมแล้วครับอย่างนี้ครับ
เอ้ยไม่ใช่โอ้ยกสวยครับเกมโอ้ยดูนี่ขาครับขาตาย11-11คนละแต้มนะครับ
เสกต้องเน้นเลยนะครับ
แต้ม
แล้วแกเสิร์ฟที่เนี่ย
พี่อย่าสวยแล้ว เป็นไรชินแล้ว
ดูครับ11 เท่าครับ
11-11คนละแต้มนะครับฝั่งโน้น
ขวา
เสกเอ้ยอย่าร้องดิ อ๋อลากครับตรงนี้ถือว่าสวยครับเกมนี้
มาเนี่ยเอาจริงแล้วครับถึงก็โมงจริงเลยครับ โอ้ หยอดไม่ได้นะเมื่อกี้ครับ
ได้เสียได้ตีครับ
เอาครับมาดูครับลูกเสิร์ฟตรงนี้ครับ
จากแพ้เสียสอง เดี๋ยว สายแจกเลยสายแจกสายแจกสายเสียที่นี้เสกเนี่ย ตายละเตี้ย
โอ้โหลูกเตะตรงนี้ครับ
เราบอกว่าเอาเรื่องเตี้ยเจ้าไปอยู่ใส่นะแข็งแข็งเต้าก่อน เออ ตีหัวแรกก็ยังสูง
11 เท่าครับ
11-11เกมไม่เกมครับ
บ่ฟ้าดอก <laughs> บ่ฟ้าดอก บ่ฟ้าดอก โอ้ย รู้ลักษณะคนมงกับหูแล้วจังหวะยึกจังหวะยึด
นางเห็นแบบไหนพอเห็นเราเห็นฟ้าผู้เดียว เขาไม่ได้เหรียญเงินแหม
ฟ้าดอก
เดียวเขาไม่ได้
สนามเสียงเหนียวครับไม่ครับ
นิดเดียวไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวครับนี่เลยเนาะ
เอานี้เดียวยุนหยวนให้ ครับลูกเดียวเกมครับ เสียเลยโอเคครับ FC ครับสรุปก็เกมนะครับ FC ครับ เมื่อกี้ก็ไม่ฟาวล์หรอกครับไม่ฟาวล์หรอกครับ FC ครับแกก็น่าจะตาลายนะครับ FC ครับเสกชนะไปครับ12-11 แต้มครับผมขออนุญาตไต่พิบครับ